สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมา รับชมอีกแล้วนะบรรทุกปาล์มกันวันนี้ทั้งฟอร์ดทั้งโตโยต้าเลยวันนี้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับเราก็เริ่มหายไข้กันแล้วนะเสียงก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับเนี่ย <coughs> แต่ก็ยังนิดนึง นะ นี่ครับบรรทุกสองคันเลยคันอีกฝั่งนู้นก็ฟอร์ดบรรทุกไปนะครับตรงนี้ก็รีโวมาเพื่อความรวดเร็วนะครับ ให้เต็มนะช่วงนี้ปาล์มขาดคอนะ ก็วันนี้วันที่ถ่ายคลิปนะวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อวันนี้ที่14 5 บาทแล้วครับขนม นะราคาขึ้นแล้วนะ5 บาทเจ้าทีนะ ที่ร้านขนมนะไม่ใช่ที่โรงงานนะโรงงานก็ป๋าไป55แล้วนะ55 54แล้ว ราคาขึ้นดีจริงๆนะครับช่วงนี้ แต่ก็ไม่มีปาล์มเหมือนเดิม นะ เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะ ของในหัวก็หมดแล้วนะนี่แปลงนี้แปลงสุดท้ายแล้วนะครับ
ยาวเกิน 90 เซนนะพอดี
แปลงนี้แปลงดินแดงนะ เป็นแปลงทำเงินเลยแหละแปลงนี้เพราะว่าออกค่อนข้างจะดีนะใส่ปุ๋ยไม่ต้องมากแต่ว่าให้ผลผลิตที่ดีนะดินแดงเนี่ย สุดยอดดินแล้วนะครับ นะครับรีโวเราก็เลอะโคลนกันดีจริงๆนะ ก็ต้องอาดฉีดซะหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวก็ต้องไปเอาต้นปาล์มมาปลูกอีกแล้วนะนี่ ปาล์มราคาดีแล้วก็ปลูกปาล์มกันต่อนะไม่ต้องปลูกทุเรียน โอ้โหเม็ดเลยนะนี่ หมดต้นเลยนะแม่เจ้าปาล์ม ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ตามก็หมดนะ ครับแปลงนี้ก็ใช้เคียวเกี่ยวนะ ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะ ดูด้วยสายตาประมาณกี่เมตรได้วันนี้8-9 เมตรมั้งนะ <laughs> มันต้นมันไม่เสมอนะบางต้นก็สูงบ้างบางต้นก็ต่ำบ้างนะ ตายซะเยอะเหมือนกันนะนี่ดู เดี๋ยวดูปาล์มนะครับก่อนดูรีโวนะนี่ มันล้มตายไปนะครับ ต้องปลูกเสริมนะเนี่ยนี่ แปลงนี้ก็ปลูกค่อนข้างจะชิดอยู่นะ 8.5 นะรู้สึก ตัวนี้ก็ตายนะครับ นะ ดินแดงเนี่ยโซ่ โคตร โคตรดินเลยนะผมว่าโคตรดินโคตรดีเลย เขานิยมปลูกผลไม้กันเยอะนะดินแดงนะเนี่ยดู นี่รอรีโวอยู่นะครับ ก็อาจจะรกๆนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ตัดหญ้าด้วยนะฝนตก อะไรก็กลางๆก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะมีน้ำหนัก ไม่แน่ใจว่าเป็นสุราษฎร์7หรือเปล่านะผมว่าน่าจะเป็นสุราษฎร์2ซะมากกว่านะครับเนี่ย ตามรุ่นแรกๆเลยของในหัวนะ อ๋อชน ไม่ได้หลายปาล์ม ชน ชนหลายปาล์มนะครับ ครับโดยโชเฟอร์สาวอีกแล้วเช่นเคยนะ มีโชเฟอร์หนุ่มกับโชเฟอร์สาวนะครับเนี่ย แล้วก็ตากล้องนะครับ ผมนี่ก็ตากล้องนะส่วนมากจะไม่ค่อยขับนะครับ ถ้าขับแล้วจะไม่มีคนถ่ายนะเพราะเขาขี้เกียจเดินถ่ายนะ ก็ชมนะ นี่มันทุกบางมันต่อ ไอ้ดินแดงเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยดินจะโคตรลื่นเลยนะครับ ลื่นล้อฟรีกัน หน้ามืดนะแต่ขับสองเนี่ย นี่ก็ตายนะมันตายเยอะจริงๆนะเนี่ยดู เสียดายมากนี่ถ้าไม่ตายนี่ก็ ใช้ได้ครับแปลงนี้ เคยบรรทุกได้3รถเนี่ย3รถรีโวเลยนะนี่มันตายไปเยอะนะ รู้สึกว่า ไม่รู้เห็ดอะไรกินนะ เจาะลำต้นตายหาหมดเลยนะ เสียดายมาก ต้นโตๆเนี่ยล้มตายหมดเลย ฝั่งนี้ก็จะตายเยอะนะ นี่ฝั่งนี้นะตายเป็นแถวยาวไปเลย เสียดายเสียดายนะ กว่าจะใหญ่ มันจะตายนี่ก็ตายง่ายๆมากเลยนะปาล์มเนี่ย ยอดเหลืองแล้วก็หักตายเลย ต้นใหญ่ๆแบบนี้ด้วยนะทลายใหญ่ๆเสียดายมากเลยนะแต่ไม่รู้จะทำไง ครับตรงนี้ก็ตายอีก <laughs> ตายได้ตายดีจริงๆแล้วปลูกเติมมาแล้วนะนี่ต้นนี้ตายเยอะมากนะนี่ดู นี่ทำไปตายนี่ก็คือ เนี่ยต้นก็ไม่รู้เป็นอะไรของมันเดี๋ยวไอ้ต้นนี้ก็น่าจะตายอีกแล้วนะนี่ดู เหมือนโดนอะไรกินนะนี่
กราฟเนี่ย กราฟมันแม่
นั่นกินถึงเหนือในเลยไม่รู้ปืน
โอ้ธรรมชาติก็ไปได้แบบนี้มั้ย
นั่นมัน
มันล็อกธรรมชาติครับ
ไม้มันกับ เหมือนกับอะไรใช้เขาข้างใน
ย้ายมันเท้า
นี่ให้ดูนะนี่ครับสองต้นนี้นะแล้วทลายแม่เจ้า มันน่าจะเป็นด้วงนะผมว่า เสียดายเสียดายโอ้เสียดายเลยนะ เมื่อก่อนที่ทำลายสถิติเนี่ยแปลงนี้โคตรเยอะเลยเยอะมากๆเลยนะ รถหนึ่ง2 ตันกว่านะ3 คันนะแม่เจ้า น่าจะเป็นเชื้อราเลยจ้ะตัวนี้ก็เหลืองนะเหลืองไปเลยนะนี่ดูร้อนใจอีกแม่เจ้า นี่ครับรีโวบรรทุกปาล์มเนี่ยก็จะประมาณนี้ นะมาดูเรนเจอร์กันบ้างนะ โอ้โหคันเดียวน่าจะหมดแล้วนี่ หมดนะคันเดียววันนี้ เนี่ยฟอร์ดบรรทุกกันอยู่เหมือนกัน คันเดียวก็เอาอยู่แล้ววันนี้นี่ฝั่งนี้จะใหญ่กว่านะสไลด์จะใหญ่กว่าฝั่งนี้นะ รู้สึกว่าใหญ่บึบบับเลย กี่โลครับ สู้มาเลยได้ไหม น่าสู้ไม่ได้นะ ไปตรงไปเลยได้ไหม นี่ก็ดูฟอร์ดไปด้วยนะรีโวด้วยรีโวขึ้นแถวนู้นไปเลยมา ลายใหญ่ๆนะลายใหญ่ๆลายใหญ่ๆ นี่ครับนี่ตายเหมือนกันนะนี่ตาย <laughs> จะตายหมดทั้งแปลงแล้วเนี่ยแปลงนี้ แม่เจ้า ไม่เป็นไรครับเราสั่งปาล์มแล้วเดี๋ยวก็เสริมไปเลย ได้เสริมใหม่ทั้งแปลงเลยแปลงนี้
ว่า
ลืมเรียกมา
ว่า
เนี่ย
โรเรื่องมันน่าหลายว่า
ใช่ เรียกไม่วะนะ
โอ้เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย
มันเหมือนตัวอะไรกินด้านในนะเจาะ ด้านในเลยนะเนี่ย เป็นหลายต้นเลยนะ นี่ครับ นี่ไม่ใช่เพราะว่ามันลอกคราบอะไรนะเนี่ยผมว่ามันเหมือนกับตัวอะไรกินมากกว่านะครับ
ไป
เป็นแบบนี้เลยนะ ถ้ามันลอกก็อีกแบบหนึ่ง ที่ปลาไม่ใช่สูงมากปกติมันไม่ลอกเร็วขนาดนี้นะไอ้ตัวไอ้กาบไอ้ใบนะผมว่า ฝั่งนู้นเป็นหลายต้นเลย เดี๋ยวปลูกไม้ต่างแปลงนะกูแลตรงนะฝั่งนู้นรองต้นละรองตามต้นกิน
ไปได้เหรอ
เมื่อไรกินข้างใน
ไม่เกี่ยว
โอ้ต้นดู
มันรับน้
นู่นรองตอนนั้นเลย เมื่อไร ใช้อยู่ข้างใน ใช่
ดวง มันเปื่อยของมันเอง นี่แล้วเวิร์นไม่ขึ้น เปื่อยร้อน
เปื่อยเนี่ยนะ
เนี่ยไอ้หลงก็รอแบบเนี้ย มันปลดกาบ
แล้วมันจะชุ่งแรงนี่ แล้ว
มันปลดกาบมันอยู่ตอนที่เราแทงทีแรกนู่น
มันได้ นู่นทองตัวนู้นเนี่ยอะไรหัวหน้าฮักไหม แปลกๆนะมันปลดเร็วขนาดนั้นเลย นี่มันพอๆกับวัดไหนนี่วัดไหนไม่ปลดเลย
ลดแล้ว
บางตอนน่ะ
มันไม่ใช่ถูกตอนมันเป็นบางตอน
มันเป็นเพื่อมันไม่ตันลุดทีแต่เราเคี่ยวมันเคี่ยวแล้วมันลุดออกมาแล้ว
มันได้อะ เชี่ยวนี่เชี่ยวมันตายแล้ว <laughs> มันจะตายหมดแล้วนี่ดูกลัวนะ นี่ดูนะ เพราะว่าปลดกราบนะ เสียดายเสียดาย อ้าวดูฟอร์ดกันต่อ
ไม่ยกลามาเธอไหนเลยเฮ้ยตาดิ
นี่ มันก็จะเต็มแล้วฟอร์ดนะ
ย้อนได้
นะครับใครเป็นเหมือนกันก็คอมเมนต์ได้นะนี่ เชื้อราลงหรือเปล่า
ไหลเยอะๆที่เดินงอไงงอไง ไอ้เพื่อนยกอยู่นี่เลย
ใหญ่จริงๆนะฝั่งนี้
เฮ้ยไม่รอดว่า
โอเคนะคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับยาวไปเลยคลิปเดียวไปเลย นะ
มันใครยกเอาเองมั้ง
ข้างนอกมันจะกี่ไร่นะ
ตามลักค่อยเคี้ยวค่อยยกนี่นี่
เติมสวนสนามกันเลยเดี๋ยวจะ โอเคนะคลิปนี้จะประมาณนี้กันพอแล้วหมดแล้วไปข้างนอก นะนี่ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้กันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอคลิปหน้าค่อยๆครับคนยืนอยู่นี่
เอาพี่บ่าวอยู่นะไม่จะเห็น ในพี่บ่าวตีตีก็เสียบแล้วเอาไว้นะตีตี
นี่คนยืนอยู่ แคบเร่งเครื่องกันเลยทีเดียวเชียวเอาแล้วนะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
แค่กับแกง เราที่พี่บ่าวลงไหน